อันนี้เป็นซาลาเปาทุเรียนค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาดูมาดู โอ้โห นี่ มันคือแป้งกลิ่นทุเรียนใช่ไหม
ไส้ทุเรียนค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ทุเรียน
ซิมเบิงซิมเบิง อุ้ยหอมมากหอมกลิ่นทุเรียนมาก
แล้วดูไส้ โอ้ย
อุ้ย
สีสวยมากเลย
สีสวยมาก
อันนี้ลาวาค่ะ
อุ้ย ยังไม่หมด
โอ้แพนด้าแพนด้า
จะกล้ากินไหมเนี่ยน่ารักขนาดนี้เนี่ยโหยังมีอีกลูก
โอ้ยหมูน่ารักมากเลย
มือค่ะ
ปั้นมือเหรอคะโอ้
อ๋อพี่ก็ทำเองเหรอ
ชิ้นเท่าไหร่ 25
เอาอะไรดี
special แนะนำทุเรียนแต่เราก็อยากกิน
แล้วก็ลาวาค่ะ
ลาวานะ
แกะออกมาแล้วมันเป็นลาวา
อ๋อ
ลาวา ลาวาใบเตยหนึ่ง
ได้
แล้วก็เอาทุเรียนหนึ่งทุเรียน lover ไง
ทุเรียน แล้วดูอันนี้โอ้โหชอบเป็ดอันนี้มากเลยอะ
โอ้เป็ดมันน่ารักมากเลย
ไส้ถั่วแดงค่ะ
อ๋อดูหมู
โอ้ยทำไมปั้นน่ารักจังเลยอ่ะ จะกล้ากินไหมเนี่ย
<laughs>
กระทงด้วยค่ะ
หรอ
กระทงเป็นขนมปัง
แบบนี้นี่เหรอ
เป็นใหญ่เลยอะค่ะ
อ๋
อ๋อ
การ์ตูนรูปอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เป็นรูป
อ
อ๋อ
ดอกไม้
อ๋อชิ้น25ชิ้นยังใหญ่
อ่า
ร้านอะไรเนี่ย
แม่มซาลาเปาค่ะ
แหม่มซาลาเปามันน่ารักมากเลยนะ
<laughs>
หนูเคยดูช่อง
นี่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 
แหม่มซาลาเปาซาลาเปาน่ารัก
แล้วดูสีไส้อะไร
อันนี้ใบเตยลาวาทุกคน
ใบเตยลาวา
แล้วดูน่ารักมากอันนี้ซาลาเปาน่ารักค่ะทุกคน
นี่ <laughs> นี่หมั่นโถเป็นกุหลาบ
อันนี้ รูปกุหลาบยังใหญ่
เป็นหมั่นโถ
อันนี้ ใบเตยลาวา น่ารักมากใช่
25 บาทนะ เออ
น่ารักตะมูตะมีมากเลยอ่ะ ที่ชอบเพราะว่ามันน่ารักนี่แหละ
โอ้
โอ้
อันนี้คือไส้นะ แล้วดู
เยิ้มๆเลยค่ะทุกคน
เออนี่
อันนี้ซาลาเปาไส้ลาวาใบเตยลาวาค่ะทุกคน
ใบเตยลาวาอ๋อนี่ไงลาวาชาเขียวเหรอครับอ๋อ ลาวาชาเขียวนี่นี่ ลองซิมเบิงซิมเบิง
อันนี้ลาวาชาเขียว
แซ่บปะ
หอมกลิ่นชาเขียวมาก
เออ
แป้งนุ่ม
นี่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 
ไส้อร่อย
ลาวาชาเขียว อ่า
ขอบคุณค่ะ เละเลย น้องหมีเละเลยดูจ้า
<laughs>
แบบที่น่ารักมาก อันนี้เป็นซาลาเปาทุเรียนค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาดูมาดู โอ้โห นี่ มันคือแป้งกลิ่นทุเรียนใช่ไหม
ไส้ทุเรียนค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ทุเรียน
ซิมเบิงซิมเบิง อุ้ยหอมมากหอมกลิ่นทุเรียนมาก
แล้วดูไส้
อุ้ยอันนี้อร่อยทุกคนอันนี้อร่อยมาก
ถูกใจทุเรียน lover
ทุเรียน lover ต้องมาโดน
เออ <laughs>
ไส้เขาเยอะนะคะทุกคน
ไม่ค่อยเห็นนะที่เป็นแบบ
ซาลาเปาไส้ทุเรียน
เนี่ย 25 บาทอ๋อเป็นแฟนซี นี่ นี่แล้วดูนี่
อุ้ยอันนี้อร่อยเราชอบอันนี้มาก
ตุมิตุมิมาก
ใช่เราชอบอันนี้ อร่อยหอมกลิ่นทุเรียนแล้วแป้งเขานุ่มมาก
เออ <laughs>
ชิ้นใหญ่ด้วยค่ะทุกคน25 บาทขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับทิชชู่
ขอบคุณค่ะ
เดินไปกินไป
เดินไปกินไปจ้ะ เละเลยนี่
<laughs> ได้มาทุเรียน ทุเรียนเลเวอร์